สวัสดีทุกคนนะครับ พบกับผม hossalonso ครับใน channel YouTube นี้นะครับ มาพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับลิเวอร์พูลกันเช่นเคยนะครับ และเนื้อหาในคลิปนี้เนี่ย จะมาคุยถึงฟลอเรียน เวียร์ตซ์กันแบบกระชับกระชับนิดนึงนะครับ ว่าสรุปแล้วเนี่ยความคืบหน้าเป็นอย่างไรกันบ้าง รวมถึงอดีตผู้ช่วยของเยอร์เก้น คล็อปป์ตอนนี้ ก็กำลังจะไปเป็นผู้ช่วยของเป๊ป กวาร์ดิโอลาแล้วนะครับ และเนื้อหาหลักในคลิปนี้เลย อย่างที่เห็นบนหน้าปกเนี่ยแหละครับ ก็คือบทสัมภาษณ์ของเจเรมี่ ฟริมปง แล้วก็เรื่องน่ารู้ที่เกี่ยวกับนักเตะคนนี้นะครับ เป็นนักเตะใหม่รายแรกของเราในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ มาจากไบเออร์เลเวอร์คูเซนก็เข้ามาแทนคนเก่าที่เปิดตัวไปในวันเดียวกันนั่นแหละ โอเค ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับ เหมือนเดิมครับ รบกวนกดไลค์และก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เสียงผมในวันนี้เนี่ยอาจจะดูแปลกๆไปนะเพราะว่าเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา ไปงานเลี้ยงฉลองแชมป์ลิเวอร์พูลครับของพี่หนุ่มแจ็คกี้ครับ แล้วก็หนักไปหน่อย <laughs> หลายๆท่านก็ ที่มาดูในคลิปใน YouTube ผมเนี่ยก็ได้ทักทายกันนะครับ ก็เป็นไงบ้างสนุกไหมโอ้เป็นงานที่สนุกเลยทีเดียวนะครับ ที่ร้านเบียร์รีพับลิกครับ ที่ BTS ชิดลมนะครับ ถือว่าเป็นปาร์ตี้ที่ถือว่าสุดเหวี่ยงเลยสำหรับผมแล้วก็โอ้โหหนัก <laughs> หนัก ตื่นมาก็เนี่ยแหละครับ มาแปลบทสัมภาษณ์แล้วก็สรุปข่าวมาให้ฟังนะครับ ก็ไปเริ่มมาเลยดีกว่าในเรื่องของ คลิปวันนี้นะครับ คือเรื่องของฟลอเรียน เวียร์ตซ์นะครับ มันก็มีหลาย แบบ ตีข่าวออกมา ไม่ว่าจะเป็นฝั่งของ The Athletic ฝั่งของโรมาโน่ฝั่งของพอจอยซึ่ง มันเป็นรายงานไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ก็คือ ใกล้และมันก็ใกล้เพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ย ยื่นข้อเสนอไป 109 ล้านปอนด์ตีเป็นยูโรก็คือ 130 ล้านยูโรนะครับ ก็คือราคาเนี้ยคือรวมโบนัสรวม add-on อะไรทุกอย่างนะ เป็นก้อนเป็นตัวเลขเลยก็คือ 130 ล้านยูโรก็ไม่ อันนี้คือไม่แน่ใจว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะ จ่ายก้อนแรกเป็นยังไง หรือว่า add-on เท่าไหร่แต่เนี่ยคือก้อนที่ทางลิเวอร์พูลเนี่ยยื่นไปให้ทาง ไบเออร์เลเวอร์คูเซนก็คือ 109 ล้านปอนด์และการเรียกเป็นล้านปอนด์เพราะว่าอังกฤษก็จะถนัดกับคำว่าล้านปอนด์มากกว่า ซึ่งนี่เป็นข้อเสนอครั้งที่2นะครับ เพราะว่าข้อเสนอแรกของลิเวอร์พูลเนี่ย ยื่นไปที่ 83.9 ล้านปอนด์ก็ up ขึ้นมาอีกเกือบๆ20 เอ้ย20 กว่าล้านปอนด์เลยก็คือข้อเสนอ 2 นะครับ ส่วนทางด้านพอจอยส์นะครับก็รายงานเหมือนคล้ายๆกันนะครับ ว่าดำเนินต่อไปแต่มันก็ยังไม่ได้มีการตกลงนะครับ เพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังขอต่อรองเพื่อลดค่าตัวที่ถูกตั้งไว้ครับ เพราะว่าค่าตัวที่ถูกตั้งไว้ก็คือ 126 ล้านปอนด์แต่ทีเนี้ยถ้าเทียบกัน อ่ะก้อนแรกลิเวอร์พูลไม่ใช่ก้อนแรก ครั้งแรกลิเวอร์พูลยื่นไป 83.9 ก้อนครั้งที่ 2 109 ล้านปอนด์แต่เลเวอร์คูเซนตั้งไว้ที่ 126 ผมมองว่าตัวเลขมันก็ยังห่างพอสมควรนะสำหรับ สิ่งที่เลเวอร์คูเซนตั้งไว้แล้วก็ลิเวอร์พูลยื่นไป จะบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ย ประเมินต่ำไปหรือเปล่าคือพวกเขามั่นใจครับว่า นักเตะอยากย้ายมาแต่ถามว่าอะไรหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยลิเวอร์พูลไปคุยกับนักเตะโดยตรง โดยที่สโมสรยังไม่ยอมรับค่าตัวมันผิดไหม ไม่ผิดนะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลไม่ได้คุยกับฟลอเรน เวียร์ตซ์โดยตรงลิเวอร์พูลคือคุยกับผ่านเอเจนต์ของฟลอเรน เวียร์ตซ์ก็คือพ่อของฟลอเรน เวียร์ตซ์นั่นแหละทำให้มันเขาเรียกว่าเป็นการคุย ไม่ได้ผ่านตัวนักเตะโดยตรงก็คือผ่านตัวเอเจนต์ แต่เอเจนต์คนนั้นเนี่ย ต้องขึ้นทะเบียนให้ถูกต้องนะครับแล้วก็ เหมือนเป็นเอเจนต์ที่ต้องให้แบบ เป็นเอเจนต์ให้นักเตะก่อนที่ ลิเวอร์พูลเนี่ยจะไปติดต่อทางฟลอเรน เวียร์ตซ์อันนั้นไม่ผิด แล้วก็สมาคมฟุตบอลอะไรของฝั่งเยอรมนีฝั่งอังกฤษเอง รับทราบด้วยว่าเอ้ยคนนี้เป็นเอเจนต์จริงๆลิเวอร์พูลสามารถติดต่อทางเอเจนต์ของฟลอเรน เวียร์ตซ์ได้ที่ผ่านมาแต่หลายสโมสรก็ใช้วิธีนี้แหละครับในการพูดคุยกับผ่านเอเจนต์มีการส่งเมลผ่านคุยกันว่าเฮ้ย ตกลงไหมแล้วนักเตะก็คุยกับเอเจนต์นั่นแหละว่าเฮ้ยถ้า นักเตะสนใจทีมที่ติดต่อมาโอเคเอเจนต์ก็จะบอกสโมสรอะไรอย่างเงี้ยเพื่ออะไรเพื่อเป็นการ ลด เรื่องของระยะเวลาในการเซ็นสัญญาแล้วกันเพราะว่าถ้าตกลงกับสโมสรนั้นได้ ทีนี้เรื่องของนักเตะไม่มีปัญหาแล้วก็สามารถ เปิดตัวได้เลยแต่ถ้ายังคุยกันไม่ได้คุยกันหรือคุยกันไม่รู้เรื่อง คุณไปติดต่อสโมสรแล้วต้องไปคุยกับนักเตะโอ้โหมันกินระยะเวลานานมันอาจจะ ใช้เวลานานมากไปแล้วก็ อาจจะโดนทีมอื่นฉกไปได้ไอ้เรื่องนี้ผมก็ไม่รู้ว่าฟลอเรน เวียร์ตซ์อะ ไม่ใช่ฟลอเรน เวียร์ตซ์หมายถึงว่าไม่รู้ว่าพ่อของฟลอเรน เวียร์ตซ์เขาคุยกันกี่คนเนี่ย ไม่รู้ว่าจะมี ฝั่งแมนซิตี้หรือเปล่าแต่ฟลอเรน เวียร์ตซ์เองอ่ะลูกชายของเขาเนี่ยก็คือ ตามข่าวก็คือตกลงปลงใจมาอยู่กับลิเวอร์พูลแล้วแต่ทีนี้เรื่องของค่าตัวแหละว่า ลิเวอร์พูลจะจ่ายตามที่เลเวอร์คูเซ่นตั้งไว้ไหม126ล้านปอนด์เพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยยื่นไปเนี่ยครั้งที่2ก็คือ109ล้านปอนด์นะครับ ฝั่งฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับเขาก็บอกว่าการเจรจาเนี่ยก็ยังดำเนินต่อไปนะครับแล้วก็ข้อตกลงเนี่ยก็ใกล้จะบรรลุเหลือเพียงแค่เรื่องของเวลาเท่านั้นครับอันนี้คือฝั่งโรมาโน่นะครับเอาเป็นว่าสรุปก็คือฟลอเรน เวียร์ตซ์รอเรื่องของเวลาครับแต่ถ้าจะไม่ได้จริงๆเนี่ยโอ้โห ก็ถือว่าสโมสรถ้าไม่ได้จริงๆนะก็ถือซะว่าสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยได้ทำเต็มที่แล้วกันแต่ผมว่า นั่นแหละก็เป็นไปในทิศทางที่สื่อหลักๆเขารายงานแหละก็คือ ดำเนินต่อไปแล้วก็ใกล้จะบรรลุแล้วนะครับ โอเคก็จบเรื่องของฟลอเรน เวียร์ตซ์นะครับ มา เป๊ปไรเดอร์ดีกว่าโอ้โหเห็นข่าวเมื่อวานผมรายงานมาแล้วผมเล่าให้ฟัง สุดท้ายไปจริงด้วยครับเป๊ปไรเดอร์ก็ กลายเป็นผู้ช่วยของเป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เพราะว่าสตาฟของแมนซิตี้2คนหมดสัญญานั่นก็คือควนริโยแล้วก็อินยิโกโดมิงเกสส่วนทางการ์ลอสบีเซนเนี่ยเขาก็ไป คุม สโมสรอื่นแบบเต็มตัว ไรเดอร์สเนี่ยออกจากลิเวอร์พูลไปก็ไปเป็นเทรนเนอร์ของ เรดบูลซัลซ์บวกแล้วผลงานไม่ดีครับเอานักเตะของเราไปด้วยแล้วก็ผลงานแย่แล้วก็โดน ถูกปลดช่วงเดือนธันวาคมหลังจากนั้นก็ว่างงานครับว่างงานเสร็จก็ เหมือนก็ไม่ได้มีข่าวอะไรมากนะสุดท้ายนะก็กลับมาเป็นผู้ช่วยเหมือนเดิม บางทีเป๊ปไรเดอร์เขาอาจจะเหมาะกับการเป็นผู้ช่วยมากกว่าเป็นเฮดโค้ชก็ได้นะครับ อะไรอย่างเงี้ยก็ ถือว่า โชคดี <laughs> พูดแบบจำใจนะจริงๆผมรู้สึกไม่ค่อย โอเคเท่าไหร่แต่ก็ไม่ได้ถือว่าไม่ได้ไป ไม่ชอบหรือไม่ใช่อะไรนะแต่แค่แบบเฮ้ยรู้สึกแปลกๆแล้วกันสำหรับที่เป๊ปไรเดอร์ส ไปอยู่กับทางเป๊ปกวาร์ดิโอลานะครับ อ่ะอันนี้ก็คือเรื่องของเป๊ปส่วนเทรนต์ไม่ต้องอัปเดตอะไรนะเปิดตัวไปแล้ว เปิดตัวกับเรอัลมาดริดเรียบร้อยแล้วลิเวอร์พูลก็ไม่รอช้าครับก็เปิดตัวกับเจเรมี่ฟริมปงเหมือนกันแล้วก็มีบทสัมภาษณ์ยาวเหยียดเลยครับไปฟังกันดีกว่าว่า เจเรมี่ฟริมปงเนี่ยเขาเป็นอย่างไรบ้างกับการให้สัมภาษณ์ครั้งนี้กับเว็บไซต์ของสโมสรนะครับ คำถามแรกก็บอกว่า ยินดีต้อนรับสู่ลิเวอร์พูลนะครับขอแสดงความยินดีด้วยคุณรู้สึกยังไงกับที่นี่ ขอบคุณครับมันน่ายินดีจริงๆที่ผมได้เล่นให้กับลิเวอร์พูลสิ่งที่ผมอยากจะพูดนะเหรอ ครอบครัวของผมทุกคนตื่นเต้นกับผมครับ และแฟนของผมก็เช่นเดียวกันดังนั้นผมมีความสุขมากๆผมคิดว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ง่ายเลยล่ะลิเวอร์พูลติดต่อเข้ามาและบอกผมว่าพวกเขาเนี่ยสนใจผม แน่นอนว่าสำหรับผมแล้วเนี่ยไม่ต้องคิดมากเลยครับแบบว่าพวกคุณจะทำอะไรก็ได้แต่ขอให้ทำเรื่องนี้ให้จบไวๆส่วนการคุยกับเอเจนต์ก็ขอให้เรื่องนี้คุยให้จบครับทุกอย่างราบรื่นไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้น คำถามต่อมานะครับถ้าหากมีแฟนบอลลิเวอร์พูลที่ไม่ค่อยได้ดูเกมเลเวอร์คูเซ่นมากนักในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาหรือดูแค่เฉพาะใน YouTube คุณจะอธิบายพวกเขาในฐานะนักเตะว่าอย่างไรโอ้โหคำถามนี้น่าสนใจนะครับฟริมปงก็บอกว่า ตัวเขาเนี่ยจะบอกไปเลยว่าผมเนี่ยเร็วมากในการวิ่งขึ้นวิ่งลงทางปีกครับเต็มไปด้วยพละกำลังผมคิดว่าผมจะนำพลังเนี้ยมามอบให้กับทีมทีมนี้ครับโอ้โหนี่ไงเท่มากเลยสำหรับฟริมปง ต่อมานะครับคุณเคยบอกว่าคุณอยากย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลตั้งแต่ตอนเด็กๆนะครับแล้วก็ไม่ได้ย้ายมาในวันนั้นมีบางอย่างที่ติดค้างในใจของคุณไหมว่าโอกาสนี้อาจจะเกิดขึ้นสักวันหนึ่ง แน่นอนคุณอยากเล่นให้กับทีมชั้นนำเสมอครับในฐานะนักฟุตบอลหรือตอนเด็กๆตอนนั้นผมก็ยังเด็กมากและลิเวอร์พูลเป็นทีมแรกที่สนใจผมแทบไม่ต้องคิดอะไรเลยครับแต่เนื่องจากการเดินทางและหลายๆปัจจัยผมต้องเลือกเส้นทางที่แตกต่างออกไปครับมองดูผมตอนนี้สิดังนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีเยี่ยมเอามากๆนะครับ คุณรู้จักนักเตะบางคนจากการเล่นให้เนเธอร์แลนด์ทั้งเฟอร์จิลฟันไดไรอันกราเฟนแบร์กแล้วก็โกดี้คักโป คุณได้เรียนรู้อะไรจากพวกเขาเกี่ยวกับสิ่งที่คุณสามารถคาดหวังได้ที่ลิเวอร์พูล แน่นอนครับ ผมได้คุยกับพวกเขาบ้างครับเฟอร์จิลโทรหาผม แล้วก็บอกผมเยอะเกี่ยวกับลิเวอร์พูลรวมถึงความคาดหวังอะไรหลาย ๆ อย่าง มันทำให้ผมรู้สึกราวกับว่าพวกเขาเนี่ยให้การต้อนรับผมเป็นอย่างดีเลยครับ นั่นเป็นสิ่งที่ผมคาดหวังจากเฟอร์จิลเช่นเดียวกับผลงานในทีมชาติของเขา เขาเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น เป็นกัปตันทีม พวกเขาบอกแต่เรื่องดีๆ ให้ผมฟัง เราเห็นคุณฝึกสำเนียงสเกลเซอร์ในช่วงไม่กี่เดือนก่อนหน้านี้จากคลิปออนไลน์ คุณได้เห็นปฏิกิริยาจากแฟนบอลลิเวอร์พูลบ้างไหม ผมไม่รู้ว่าคลิปเนี่ยมันจะเป็นไวรัลขนาดนี้นะครับสำหรับผมมันก็แค่ไรอันเล่นให้ลิเวอร์พูลและแน่นอนว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นสเกลเซอร์ ดังนั้นผมก็เลยพูดสำเนียงแบบนั้น ผมไม่คิดว่ามันจะเป็นกระแสดีขนาดนี้ โอเคมันสนุกครับ ผมขอบคุณเลยที่ให้การสนับสนุนในคลิปนั้น คุณเคยมีประสบการณ์ในแอนฟิลด์มาแล้วครับ เพราะคุณเคยมาที่นี่กับเลเวอร์คูเซน ตอนเดือนพฤศจิกายน ผลการแข่งขันไม่เข้าทางทีมคุณเท่าไหร่ในคืนนั้น แต่มันสามารถสร้างความประทับใจให้กับคุณบ้างไหมสำหรับแฟนบอลแล้วก็บรรยากาศที่เกิดขึ้นนะครับ แน่นอน 100%เลยครับ ผมคิดว่านี่คือสนามที่ดีที่สุดที่ผมเคยเล่นในช่วงที่ผมค้าแข่งกับเลเวอร์คูเซนทั้งบรรยากาศแฟนบอลรวมถึงทีมเลยครับ ทั้งหมดเนี้ยมันยอดเยี่ยมเอามากๆ จากมุมมองภายนอกเกี่ยวกับคุณภาพทีมของคุณในการสู้กับเราสิ คุณรู้ไหม ผมไม่อยากพูดอะไรมากนักเกี่ยวกับเรื่องคุณภาพ พวกเขาเนี่ยคว้าแชมป์ลีกสำหรับผมการสู้กับลิเวอร์พูลตอนนี้ผมอยู่กับเลเวอร์คูเซ่นมันยากลำบากจริงๆ มันยากมากๆเลย จะให้ผมพูดยังไงดีล่ะ แน่นอนว่าเลเวอร์คูเซ่นยังเป็นทีมที่ดีครับ แต่คุณเห็นแล้วว่าลิเวอร์พูลเนี่ยอยู่ในอีกระดับหนึ่ง เส้นทางชีวิตของคุณน่าสนใจครับ เกิดที่อัมสเตอร์ดัมและตอนนี้ย้ายมาอยู่ที่เยอรมนี แต่คุณใช้ชีวิตที่อังกฤษเนี่ยนานมาก ดังนั้น มันน่าจะทำให้อะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องง่ายเอามาก ๆ ในแง่ของการปรับตัว คุณรู้เรื่องของภาษาและวัฒนธรรมแล้วใช่ไหม ใช่ครับแน่นอนครับ ผมเกิดที่อัมสเตอร์ดัมและเติบโตที่อังกฤษ แน่นอนว่าผมรู้เรื่องวัฒนธรรม ผมคิดว่าผมน่าจะปรับตัวได้ดีเลยทีเดียว ผมเคยเห็นคุณอธิบายในการให้สัมภาษณ์ครั้งหนึ่งว่าหลังจากที่คุณย้ายไปเซลติก พี่ชายของคุณเป็นคนผลักดันให้คุณออกจาก comfort zone ตอนนี้คุณเปลี่ยนแปลงเยอะมากในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับ ทั้งการคว้าแชมป์ลีก 2 ประเทศ และยังมีสถิติไร้พ่ายในบุนเดสลีกาวิธีคิดเนี้ยมันเปลี่ยนแปลงคุณบ้างไหม แน่นอน 100%ครับ ตอนนั้นผมยังไม่โตครับ ยังเด็กอยู่เลย ผมคิดว่าเรื่องที่ต้อง ห่างจากเพื่อนๆของผมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญเอามากๆในเวลานั้นครับ ผมเนี่ยเติบโตมาพร้อมกับพวกเขานะครับ แล้วก็ไปโรงเรียนไปพร้อมกัน ดังนั้นสำหรับผมแล้วแบบว่าแบบ คงไม่ได้เจอกับพวกเขาอีกแล้ว พี่ชายของผมเนี่ยต้องเตือนสติครับ มันจำเป็นมากครับเพราะตอนนั้นเนี่ยผมก็อยากกลับบ้านแต่พี่ชายผมบอกว่าฟังนะ ตอนนี้เนี่ยมันเป็นโอกาสของแกแล้ว แกต้องแสดงให้พวกเขาเนี่ยได้เห็น ซึ่งตอนนี้ผมมาอยู่ที่นี่ แน่นอนว่าวิธีคิดของผมเนี่ยเปลี่ยนไปแบบ 100% ครับ แน่นอนว่าคุณย้ายมาอยู่กับทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกคุณคาดหวังว่าจะสามารถนำทีมคว้าแชมป์ได้อย่างต่อเนื่องคุณ จะเติมเต็มสิ่งเหล่านี้เนี่ยให้กับลิเวอร์พูลได้หรือเปล่า สำหรับผมนะครับทุกทีมที่ผมย้ายไปเนี่ยผมคว้าแชมป์มาตลอดครับผมได้แชมป์ลีกได้ฟุตบอลถ้วยแล้วก็เนี่ยแหละเคยได้3แชมป์มาแล้วโอเคผมก็อยากได้3แชมป์อีกครับผมอยากคว้า trophy แชมป์ผมเล่นฟุตบอลก็เพื่อการเป็นแชมป์ครับผมอยากคว้าแชมป์ให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ คุณมีโอกาสได้เห็นช่วงเวลาสำคัญของลิเวอร์พูลในระยะเวลา2สัปดาห์ที่ผ่านมาไหมครับ ทั้งการคว้าแชมป์ลีกการชู trophy แชมป์และการ เฉลิมฉลองพาเหรดเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา แน่นอนผมได้เห็นแล้วครับมันเกิดในช่วงวันหยุดพักผ่อนของผมพอดีผมก็เลยได้ดูผ่านโซเชียลครับโหมันน่ามหัศจรรย์จริงๆและผมเนี่ยก็อยากเป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน จากมุมมองภายนอกครับมันเป็นแรงบันดาลใจไหมครับที่ตอนเนี้ย คุณได้เห็นแบบนั้นแล้วแน่นอนนี่คือทีมแชมป์ครับมันเป็นเหตุผลที่เราต้องเล่นฟุตบอลเพื่อทำให้แฟนๆเนี่ยมีความสุขเมื่อคุณได้แชมป์คุณได้ฉลองกับพวกเขานี่คือสิ่งที่มันอยู่ใน โหมดของกีฬาฟุตบอลนี่แหละครับผมใช้ชีวิตเพื่อช่วงเวลาเหล่านี้ครับมันเป็นความรู้สึกที่ดีในฐานะนักฟุตบอล คุณมีโอกาสได้คุยกับอาร์เน่อ สล็อตแล้วหรือยังครับและเขาบอกว่าเขาคาดหวังอะไรกับคุณบ้างในการย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูล ผมได้คุยกับผู้จัดการทีมมาบ้างแล้วครับเขาดูเหมือนเป็นคนที่คิดในเชิงบวกครับเขาบอกผมว่าเขาสามารถดึงพลังและคุณภาพทั้งความเร็วอะไรหลายๆอย่างในตัวผมเนี่ยออกมาได้มากกว่านี้ครับโดยเฉพาะเมื่อผู้จัดการทีมพูดถึงในเชิงบวกกับคุณ มันทำให้คุณเนี่ยมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น และเชื่อมั่นในตัวคุณการสนทนากับผมเนี่ย ระหว่างเขากับผมเนี่ยมันเป็นไปในทิศทางที่ดีเอามากๆบางทีคุณอาจจะรู้จักเขาดีกว่าเราก่อนย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลเนื่องจากเขาเคยทำงานในเอเรดิวิซีลีกคุณตั้งตาคอยที่จะทำงานร่วมกับเขามากแค่ไหนครับนั่นเป็นสิ่งที่ทำให้คุณตื่นเต้นบ้างหรือเปล่า ใช่ 100% เลยครับผมตื่นเต้นจริงๆตอนที่ผมอยู่กับทีมชาตินักเตะเฟียนุสบางคนบอกกับผมว่า เขาเนี่ยเป็นโค้ชที่เก่งที่สุดที่เคยเจอเลยครับหลายสิ่งหลายอย่างมันเป็นแบบนั้นจริงๆดังนั้น ผมได้ยินสิ่งดีๆมาตลอดเกี่ยวกับโค้ชคนนี้ครับตอนนี้เขาเป็นโค้ชของผมแล้วแน่นอนว่าผมก็ตื่นเต้นมากๆสำหรับเรื่องนี้นะครับ อันนี้คือบทสัมภาษณ์ของเจเรมี่ ฟริมปงนะครับในการให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์สโมสรลิเวอร์พูล ส่วนเรื่องน่ารู้ที่ทางเว็บไซต์ของลิเวอร์พูลเนี่ยก็ได้ เปิดเผยออกมาเช่นกันก็คือ เป็น 10 อย่าง 10 ข้อที่ น่ารู้เกี่ยวกับทางฟริมปง มาเริ่มที่ข้อแรกนะครับ ข้อ 1 ครับ เล่นได้หลากหลายมีความไวและเต็มไปด้วยพละกำลัง ฟริมปงมีความคล่องตัวในการเล่น ทุกพื้นที่ทางฝั่งขวานะครับ และโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นในตำแหน่งวิงแบ็กในยุคของชาบี้อลอนโซที่ไบเออร์เลเวอร์คูเซนโดยฟริมปงเนี่ยมีสถิติวิ่งเร็วสูงสุดอยู่ที่ 36.34 กิโลเมตรต่อ 1 ชั่วโมง นั่นทำให้เขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีความเร็วที่สุดในศึกบุนเดสลีกาฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ ขณะเดียวกันฟริมปงเองก็ยังมี สถิติการวิ่งสปรินท์ที่ดีมากกว่าคนอื่นในบุนเดสลีกาด้วยเช่นกัน ข้อ 2 นะครับ ยิงประตูได้เฉียบคมครับ ฟริมปงเนี่ยมีสถิติยิง 30 ลูกกับ 44 แอสซิสต์ในการเล่นให้กับเลเวอร์คูเซ่น 190 เกม โดยฟริมปงเนี่ยสร้างผลงานที่ดีเอามากๆครับในฤดูกาล 2023-2024 โดยฤดูกาลนั้นที่เลเวอร์คูเซ่นคว้าแชมป์บุนเดสลีกาไร้พ่ายนะครับ ฟริมปงยิงไป 14 ประตูแล้วก็ทำอีก 12 แอสซิสต์นะครับ ข้อ 3 ครับแข็งแกร่งเหมาะ กับลีกอังกฤษ ฟริมปงครับพลาดการเล่นให้กับเลเวอร์คูเซ่นแค่ 3 เกมจากการลงเล่น 102 แมตช์ในบุนเดสลีกาตลอดช่วง 3 ฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ และทางฟริมปงเนี่ยก็ลงเล่นตลอดทั้งซีซั่น 2024-2025 แล้วย้อนไป 2022-2023 ตอนนั้นเนี่ยเขายังได้ลงเป็นตัวจริงให้กับเลเวอร์คูเซ่นแค่ไม่กี่เกมนะครับ แต่จากนั้นเนี่ยเขาก็เป็นตัวจริงเป็นกำลังหลักให้กับเลเวอร์คูเซ่นเรื่อยๆเลยครับ แล้วก็ในแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ 10 เกมในฤดูกาลนี้ ทางฟริมปงก็ลงเล่นต่อเนื่องเลยครับ ข้อ 4 ครับ เป็นแชมป์ลีก 2 ประเทศ ฟริมปงจะย้ายมาที่ลิเวอร์พูลนะครับ พร้อมดีกรีการเป็นแชมป์ลีก 2 ประเทศก็คือ 1 ที่สกอตแลนด์กับเซลติกนะครับฤดูกาล 2019-2020 แล้วก็ที่เยอรมนีครับกับเลเวอร์คูเซ่นอย่างที่เรียนไปนะครับ มากไปกว่านั้นครับฟริมปงก็เคยพา เซลติกเนี่ยคว้า 3 แชมป์ในลีกสกอตแลนด์มาแล้ว แล้วก็ นอกเหนือจากแชมป์ลีกในปีนั้นนะ3แชมป์ก็คือแชมป์ลีกครับแล้วก็FA คัพของสกอตแลนด์นะครับ ข้อ 5 ครับ เป็นแข้ง Invisible ครับฟริมปงเป็นหนึ่งใน key man ของเลเวอร์คูเซ่นครับชุดคว้าแชมป์บุนเดสลีกาแบบไร้พ่ายนะครับ โดยลงเล่น 47 เกมจาก 53 นัดให้ทีมในทุกรายการปีนั้น นอกจากนี้ยังคว้าแชมป์ DFB โพคาลแบบไร้พ่ายด้วยเช่นกันที่สำคัญ เลเวอร์คูเซ่นแพ้เกมเดียวในซีซั่นนั้นก็คือ นัดที่แพ้อาตาลันตาในนัดชิงยูโรปาลีกนะครับ ข้อ 6 ครับ สามารถเลือกเล่นได้ 3 ชาติเลยครับ ก็ฟริมปงนะครับเป็นนักเตะที่เกิดที่อัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ แต่มีสิทธิ์เลือกเล่นให้กาน่าเนื่องจาก มีเชื้อสายมาจากแม่ของเขานะครับที่และอังกฤษเอง เป็นประเทศที่ฟริมปงย้ายไปอยู่กับครอบครัวตั้งแต่ 7 ขวบ อย่างไรก็ตามฟริมปงเนี่ยเลือกเล่นให้ประเทศบ้านเกิดของทางคุณพ่อนะครับ โดยผ่านการติดทัพ ทีมชาติเนเธอร์แลนด์เนี่ยทุกรุ่นเลยครับ จนกระทั่งตอนนี้ก็ได้เปิดตัวกับทีมชุดใหญ่เมื่อเดือนตุลาคมปี 2023 นะครับ ข้อ 7 ครับรู้จัก 3 เพื่อนร่วมทีมใหม่เป็นอย่างดีครับตอนนี้นะครับฟริมปงติดทีมชาติเนเธอร์แลนด์ไปแล้ว 12 เกมครับโดยตอนนี้เขาจะได้มีโอกาสลงเล่นพร้อมกับเพื่อนร่วมทีมชาติอย่างโคดี้คักโปและอันกราเฟนแบกแล้วก็เฟอร์จิลฟันไดนะครับรวมทั้งยังมีโอกาสได้ทำงานกับโค้ชชาติเดียวกันอย่างอาร์เน่อ สล็อตอีกด้วยนะครับแล้วก็ฟริมปงเนี่ยจะเป็น นักเตะดัชคนที่ 13 นะครับให้กับลิเวอร์พูลครับ ข้อ 8 การย้ายทีมที่รอคอยมานานครับจริงๆแล้วฟริมปงเนี่ยอยากย้ายมาเล่นกับลิเวอร์พูลตั้งแต่ 9 ขวบแล้วนะครับเพราะเขาเคยให้สัมภาษณ์กับทาง Rising Ballers ตั้งแต่ช่วงต้นซีซั่นว่า ตัวเขาเนี่ยเลือกลิเวอร์พูลตั้งแต่แรกครับแล้วก็จะเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลอยู่แล้วแต่ในตอนนั้นครอบครัวของผมไม่สามารถขับรถพาผมไปไกลถึงเมืองลิเวอร์พูลได้และเห็นได้ชัดว่าแมนซิตี้เนี่ยอยู่ใกล้กว่าดังนั้นมันเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลเพราะนั่งรถบัสแค่ 15 นาทีก็ถึงแล้ว แต่น่าเสียดายครับที่ทางฟริมปงเนี่ยก็ไม่เคยได้เล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้เลยนะครับสุดท้ายก็ต้องย้ายไปอยู่กับเซลติกในเดือนกันยายนปี 2019 ข้อ 9 ครับครอบครัวฟริมปงเป็นสาวก the Kop นะครับ ขณะที่การให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับฟริมปงเผยว่าพ่อกับพี่ชายของเขาเนี่ยเป็นแฟนพันธุ์แท้ของลิเวอร์พูลเลยครับเขาบอกว่าผมได้ตื่นเต้นจริงๆครับเพราะผมรู้ว่าพวกคุณเนี่ยก็คงจะตื่นเต้นกับผมเช่นกันไม่ใช่แค่พวกคุณเท่านั้นนะครับครอบครัวของผมและเพื่อนๆของผมด้วยตอนนี้พวกคุณสามารถเข้ามาชมเกมเนี่ยได้ทุกแมตช์แล้วไม่ต้องดูผ่านทีวีอีกต่อไป ข้อ 10 ครับฝึกสำเนียงสเกลเซอร์ไปแล้วนะครับฟริมปงน่าจะปรับตัวเข้ากับเมืองใหม่ได้อย่างรวดเร็วครับเพราะมีคลิปที่ถูกแชร์ไปทั่วโซเชียลตอนอยู่ในแคมป์ทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับตอนเดือนมีนาคมตอนนั้นเนี่ยเขาพูดสำเนียงสเกลเซอร์ทักทายกราเฟนแบร์ครับซึ่งก่อนที่ทั้งคู่เนี่ยจะมาจอยกันที่ สโมสรลิเวอร์พูลนะครับอ่ะอันนี้ก็คือเรื่องของทั้งหมดในคลิปนี้นะครับได้เลี้ยงแต่ฟลอเรียน เวียร์ตซ์นะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยยื่นไปรอบที่2นะหลังจากที่ยื่นรอบแรกไปเนี่ยประมาณ 83 ล้านปอนด์แล้วรอบ2เนี่ยก็ขึ้นไป 106 ล้านปอนด์แต่เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยเขาตั้งไว้อยู่ที่ 126 ล้านปอนด์ก็ต้องคุยกันต่อไปแต่สื่อหลักๆหลายสื่อเขาก็ รายงานไปเป็นทิศทางเดียวกันว่าลิเวอร์พูลยังเดินหน้าต่อแล้ว เหลือรอแค่เวลานะครับส่วน ข่าวอื่นๆเป๊ปไรเดอร์ไป เป็นผู้ช่วยของเป๊ปกวาร์ดิโอล่านะครับฟริมปงย้ายมาลิเวอร์พูลและที่เรียนไปก็คือบทสัมภาษณ์ของฟริมปงทั้งหมด ที่ให้สัมภาษณ์กับทางเว็บไซต์สโมสรลิเวอร์พูลนะครับโอเคนี่คือเนื้อหาทั้งหมดนะครับในคลิปนี้เสียงผมอาจจะดูติดๆขัดๆหน่อยครับเพราะว่าเมื่อคืนนั้นหนักครับไปงานเลี้ยงฉลอง ลิเวอร์พูลครับของพี่หนุ่มที่เบียร์รีพับลิก นั่นแหละครับหนักจริงๆครับผมจบแล้วครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกการติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม hossalonso ไปแล้วเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ